โอ้โห ว่า
นำก่อนครับลิเวอร์พูล
พุ่งถูกทางยังไม่ทราบว่าจะถึงหรือเปล่าครับเข้า
1-0ครับ
โอ้
หน้าต่างแล้วหน้าต่างด้านในนะครับป้องกันยากลูกเลียดอีกต่างหาก
เข้าก่อน แบบนี้ดิมันได้เรื่องใจขนาดไหน
ก็มีความกดดันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ความเสียเปรียบคือยิงต่อหน้า คู่แข่งนะครับ โอ้โหนี่ชุดโซล่าเลยครับ โทเล่นัมเบอร์โฟ
ซ้ายครับ
อลอนโซ่ครับ ยิง
อุ้ย
โอ้โหเข้าครับมาพุ่งถูกทางครับแต่ว่าเข้า
โอ้โห โอ้โห พุ่งไปถูกทางแต่ยิงดีครับ
ครับ ยิงทั้งคู่ฮะ เพราะมันอยู่ในแนวของการพุ่ง
หมายถึงระดับเอวใช่ไหมฮะ
ใช่ ระดับไหล่และเอวลงมาเนี่ยก็คือเรียกได้ว่า อย่าพยายามยิงตรงนั้น
ครับ
เด็ดเลยหรือเสยเลยแต่เสยก็ต้องระวังอีก
ครับ
ฟาบินโญ่ครับลิเวอร์พูล คุณผู้ชมครับส่งเข้ามาคุยกันครับ ระบายกันได้ครับเผื่อ ระวังจะเป็นลมซะก่อนครับ
บางทีเกป้าเองก็กดดันนะ
ฟาบินโญ่ โอ้โห
โอ้โห
ไม่กล้าขนาดนี้เลยครับนี่โอ้โห
ใจ
ขยับดีนักใช่ไหมครับตรงๆซะเลยกลางๆแล้วน้ำหนักก็ไม่ได้มากมาย
ตามรูปร่าง
ดูครับ ลูกากูกับเชลซีมีปัญหามากันโดยตลอดนะครับ จุดโทษรอบชิงเจอกับเคเลเฮอร์ ซอย ยิงเข้าครับ ยอดเยี่ยม
เนี่ยไปดูมุมที่ฝรั่งเล่นมุมนี้แล้ว บอกได้เลยว่า
เท้าขวา3คนนะครับส่วนเชลซีเท้าซ้าย2คนนะครับ
ครับ เนี่ย
โอ้ดูปิด โอ้โห
โอ้โห
ยิงไปทางที่ปิด
นี่มองด้วย
ด้วยนะครับนี่ยืนไม่ตรงกลางนะครับเมื่อสักครู่โอ้โหนี่
อ่านพุ่งดักเพราะเขารู้อยู่แล้วมุมนี้
ครับ
เชลซีครับเพื่อเสมอ ไคฮาวเวิร์ตครับ ซอยเหมือนกัน นิ่มๆครับโอ้โห
มีขยับยึกนิดนึงครับตอนจังหวะเคลื่อนตัววิ่งเข้าหาบอล
เข้าหมดครับ โอ้ไม่ได้ยิงเลยแพ้เลยครับ
ไม่ได้ยิงฮะ ไม่ได้ยิง
เอาครับดูเทรนต์ครับ เจ้าพ่อลูกนิ่ง เจอกับเจ้าพ่อเซฟครับ
ดูยืนแต่ละครั้งของเจป้าไม่เหมือนกันโอ้โห
ยิงดีมาก
ยิงดีมากยิงดีมากทุกคนครับ
นะครับยิงทีหลัง
แต่พูดถึงว่าเฮเรเองก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่นิ่งนะ
ครับ
ดูจังหวะดูไม่บูมบาม
สูงเข้าไปให้เห็นเจมส์ จ้องครับ เอา ยิง
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหผู้ถูกทางแต่เข้าเหมือนกัน
มาไปถูกทางอีกแล้วครับ
แม่
แต่ยิงดีจริง
คุณวีศักดิ์อุ้ยปุ๊บเนี่ยผม เห็นมันเหมือนจะจูเนี่ยรอดตัวไง
<laughs> ถ้าไม่รอดตัว เดินหันคอตกลงไปครับ เพื่อความได้เปรียบ เรียกว่าขึ้นแท่นก่อนนะครับถ้ายิงเข้าสำหรับซาร่า ให้ลิเวอร์พูลขึ้นแท่นก่อน ซ้ายครับโอ้โห แม่ซ้ายคนเดียวในบรรดา5คนครับ
ดูครับว่าจะแก้ตัวจากเวมบรีได้หรือไม่นะครับจอร์จินโญ่ เพื่อ ซันเดย์ครับ จอร์จินโญ่นิ่มๆครับโอ้โห 5
โอ้โห แม่
เอาละ
เท่าครับ
ทำไมยึกเนี่ยเป็นตัวปลอมเนี่ย
ผมบอกให้ความฝันผมเป็นจริงแล้ว
ซันเดย์ครับ
เพราะว่า
ครับดวลกับโชต้า
อันนี้คือซันเดย์นะครับ
โอ้โหกลางเหมือนกันครับกลางแบบหน้าเสียวไส้
ตรงกลางครับ
โอ้โห แล้วจะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมันยืนครับดูก่อนครับดูรูดิเกอร์ก่อน
ลูดิเกอร์ครับ ยิงเข้าครับ
โอ้โห ผิดทาง
โอ้โห
ยิงไม่ดีนะ คือตอนเนี้ย
คนที่แฟนลิเวอร์พูลแซวนะฮะ
พอเกิน5คนไปแล้วนี่มันเสียวไส้จริงๆครับพอเกิน5คนไปแล้วครับโอริกี้
เข้าครับ
เนี่ยครับ
ให้ครบรอบนะครับ โอ้โหกล้องก็ถ่ายมุมสวยเหลือเกินครับกดดันคนดูเหลือเกิน เอาครับกองเต้ครับต้องเข้าเพื่อเสมอครับ ซอยมายิงเข้าเหมือนกันครับโอ้โหยังไม่มีใครพลาดเลยครับ
ก็คือขอให้ครับ
เข้าครับแอนดรูโรเบสันโอ้โห ถ้าโกมันจะไม่เซฟกันเลยเหรอครับเนี่ยบาเยอร์มิวนิกครับ ติโมแวร์เนอร์ คนเยอรมันเขาว่าชัวร์ในการดวลจุดโทษ ดูครับ ตีโม
โอ้ยโอ้โห
ว้าโอ้โหก็ไม่เข้าครับ โอ้โห
ไปถูกแล้วใกล้เคียงที่สุดครับ
เนี่ยครับ คือการพุ่งตามเนี่ย
โห
มหาศาลครับเท้าซ้าย
เลียดครับ
โอ้โห
เข้าครับ
นี่ครับดักอีกแล้วครับเจป้านี่ดักตลอด
เจป้าพยายามจะชี้ว่ายิงมุม
3เกือบ38ครับพี่ใหญ่ของวงการเตียโก้ซินวา ยิงเข้าเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้โห
เคเลียร์มีขยับนิดนึงขยับแต่ว่าคนสุดท้ายของผู้เล่นไม่นับผู้รักษาประตูโอ้โหเคป้าขยับคู่เลยครับ
ใช่ครับ โคนาเต้
อุ้ยยาโอ้โห
โอ้โหยังเข้าครับพุ่งถูกทาง
ออกไป แต่คนหนึ่งผ่านไปแล้วนะ
ใช่
คนหนึ่งผ่านไปแล้วครับชาโลบาครับเพื่อเสมอและโกยิงครับ ชาโลบาเข้าครับโอ้โหถึงโกครับ
โอ้โหนี่ ก็ตัวหล่น
อ่ะไหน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 แล้ว
กล้องจับไปที่อลิโซเบเกอร์ครับฟิมิโน่ครับ และอาเดรียน ไอดูเคเลเฮอร์ครับ โกอีกแล้วครับ ยิงเข้าครับโอ้โหอยู่ที่เกปาครับตรงนี้
โอ้โห โอ้โห
อลิโซนหัวเราะครับโอ้อะไรกัน เอา คือ
ถึงตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนคิดว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดใช่ไหมโอ้โห้
โอ นี่มันสุดๆโถสุดๆแล้วครับ ถ้าเกปายิงเข้าเราก็คือนับรอบใหม่นะครับ
ครับ
นี่ครับต้องจับไปที่เมนดี้ครับเอาใจช่วยครับ
ไม่มีเซฟเลย
ต้องเข้านะครับเกป้า ยิงข้ามคานครับโอ้โห
โอ้โห เกป้า
เกป้ายิงข้ามคานครับคุณผู้ชม
ไปไหนครับเนี่ย
ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครับ
โอ้เหมือนยิงส่งไปอย่างนั้นเลยครับโอ้โหเกป้า
โอ้โหจากฮีโร่ครับ
นี่เขาเปลี่ยนลงไปเพื่อเซฟครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไปเพื่อยิง
โอ้โห